นานแล้วนะที่เธอออกจากชีวิตฉันไป
ถึงแล้วนะครับถึงแล้วโอ้โห มีเมฆฟ้ามาต้อนรับ โอ้โห
บรรยากาศดีมากครับ อยู่ล้อมรอบภูเขาครับ
อยู่รอบ รอบก้อนเมฆครับก้อนเมฆก้อนเมฆล้อมรอบ โอ้นี่ห้อง โซฟา
ห้องน้ำตรงนี้มี ใช่ห้องน้ำไหมก็ไม่รู้
แล้วก็มีห้อง รวมๆอะไรคะมีอะไรคะ
มีห้องน้ำตรงนี้
ตรงไหนคะยังไงคะไหนหนู
เดี๋ยวล้างมือก่อน
รีวิว อ๋ออย่างเงี้ยเหรอคะ
อุ้ยอุ้ยน้ำแดง
โอ้โหเป็นไงบ้าง โอเคไหม
คือดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
รีสอร์ทค่ะ
ฮะ
ดี
ดีจะได้ไหม นั่นน่ะ
พี่เจน
ห้องดีมากครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงบ้าง
แจมแจม
อ่า
ไม่รู้
ตรงนี้เป็นที่ ตั้งวงเล่นไพ่ครับ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지.